สวัสดีครับ สวัสดี FC ชาวนาทุกท่านครับ สวัสดี FC ชัดเจนพันธุ์ข้าวทุกๆคนครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาสับหญ้าเนาะ สับหญ้าในร่องนาดำนะครับ นาดำรถดำนะครับ วันนี้วันที่ 31 มกราคม 2564 ครับ แปลงที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือแปลงพันธุ์ข้าวหอมนาคานะครับข้าวเหนียวหอมนาคา เป็นข้าวเหนียวนาปรังเนาะ นาปรังนาปีได้หมดนะฮะเป็นข้าวไม่ไวแสงนับอายุเอาครับ130 140 วัน วันนี้ผม พาทุกท่านมาสับหญ้าเนาะด้วย เจ้าเครื่องนี้ครับ นะฮะอีหอบนะครับ ก็สับไปได้ประมาณ 4-5 แถวแล้วนะครับ เมื่อวานก่อน วันนี้ก็มาอีกแต่เช้าตอนเช้านะครับ ก็มาออกกำลังกายครับ ถือว่าเป็นการมาออกกำลังกายไปในตัวนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้แรงคนค่อนข้างเยอะในการเดินแต่ละร่องเนาะ นะครับ ข้าวตอนนี้ก็ อายุประมาณ50 กว่าวันแล้วนะฮะ50 กว่าวันแล้ว ปักดำไปเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 63 นะครับ วันนี้วันที่ 31 มกราคม 64 นะครับ ก็ 50 เกือบจะ 60 แล้วล่ะ ก็อยู่ในช่วงของระยะแตกกาบแตกกออยู่นะฮะ วันนี้วัชพืชก็เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ ก็พยายามคุมน้ำครับ มันใช้น้ำห้วยเนาะต้องสูบน้ำมา มันก็หลายตังอยู่นะฮะวันหนึ่งก็300นะครับสูบแป๊บเดียวก็หายสูบแป๊บเดียวก็หายเพราะว่าเป็นนาดินทรายเนาะ ร่วนปนทรายนะครับเขาเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่นะครับ ส่วนแปลงนี้ก็เขียวดีแต่ว่าหญ้าเพียบเลยเดี๋ยวผมต้อง รีบไปสับหญ้าก่อนครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าสับหญ้ายังไง ครับผมก็สำหรับช่วงเช้านะครับ ก็ ทำเวลาไปประมาณชั่วโมง 45 นาทีนะครับ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ไม่ไหวนะครับ เหนื่อย นะครับ อีหอบนะครับทำผมหอบสมชื่อเลยนะ วันนี้มาช่วงเย็นครับ ช่วงเย็นนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ เกือบ 20 แถวนะครับ ก็จะลากพยายามลากให้มันเสร็จเนาะ พยายามใช้ให้มันเสร็จแล้วก็จะทำการตรึงน้ำเข้า นะครับ ก่อนจะตรึงน้ำก็ กะว่าจะหว่านธาตุรองพ่นธาตุรองฉีดพ่นธาตุอาหารรองก่อนนะครับ เพราะว่าต้นข้าวดู บางส่วนมียอดเหลืองนะครับ ก็น่าจะขาดธาตุรอง นะครับ ก็จะฉีดพ่นก่อนนะครับ แล้วก็จะตรึงน้ำเข้าขังให้เต็มที่เลยทีนี้ นะครับ หลังจากเราสับหญ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับ ผลงานการสับหญ้าโดยอีหอบนะครับ ทำคนทำหอบสมชื่อครับ นะครับ ก็ทำไปเก็บข้าวปนไปพักไปนะครับ <laughs> ไม่ ได้ นะครับเร่งอะไรมากมายนะครับ ก็คือน้ำต้องคลุกคลิกนะครับน้ำเยอะไม่ได้เหนื่อยนะครับต้องสู้กับแรงเครื่องในการผลักดันเนาะ นะครับก็ต้องน้ำคลุกคลิกนิดนึงไม่ต้องเยอะครับพอดีท่วมหลังเท้า นะครับ ก็โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ครับผมก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วฮะ กับพื้นที่แปลงข้าวหอมนาคา1ไร่นะครับ <laughs> 1ไร่คือแปลงนี้นะครับใช้เวลา1วันกับอีกครึ่งหนึ่งวันครึ่งนะฮะ เช้าชั่วโมงกว่า เย็นอีกเกือบ2ชั่วโมงนะครับในการเก็บหญ้า ในร่องนานะครับโดยใช้คุณหอบนะครับ ก็ทำคนใช้หอบไปด้วย <laughs> หอบสมชื่อเลยนะฮะ เอาไปดูผลงานกันฮะ นี่คือผลงานเนาะ ก็ไม่ได้วิ่งหมดครบทุกแถวนะฮะ เพราะว่าบางแถวก็ คุณแม่กับคุณพ่อเพิ่นมาซ่อมแบบ ซ่อมขวางไว้นะครับ อีหอบคุณหอบก็เข้าไปไม่ได้ก็ปล่อยเลยตามเลยไปนะครับโดยรวมแล้ว 80% ก็ถือว่าโอเคนะฮะ จากนี้ก็คงต้องตรึงน้ำเข้านะครับตรึงน้ำเข้ายังเหลืออีกหนึ่งแปลงนะฮะ แปลงนี้จะเป็นแปลงลุ่มต่ำที่งามหน่อยนะครับเขียวปรึดเลยนะครับอยู่ในช่วงของแตกคอแตกกาบอยู่นะฮะ แปลงนี้ยังไม่ได้วิ่งนะฮะ1ไร่เหมือนกัน นะครับลองดู ประมาณ3ร่องนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะ นี่คือผลงานนะครับ3ร่องนะครับ แปลงนี้ดินจะนุ่มกว่านะครับใช้งานง่ายวิ่งเร็วนะครับแล้วก็หญ้าสับตายดีนะครับ โดนสับตายดีนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ครับนี่คือวิ่งไปแล้วนะครับ ฝั่งขวานี่คือยังไม่ได้วิ่งนะครับ ทุกท่านเห็นความแตกต่างเนาะ นะครับ ถ้าใครยังพอมีแรงเนาะ ยังพอมีแรงวิ่งแรงเข็นแรงใสอยู่ก็จัดไปครับ <laughs> แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุนะครับ40-50 อัพนะครับก็ต้องดูเรื่องเข่าของตัวเองด้วยนะครับ ก็อย่าหักโหมนะครับผมก็ทำไปก็พักไป ทำไปก็เก็บหญ้าไปถ้าเหนื่อยก็หยุดนะฮะไม่ได้ฝืนไม่ได้เร่งนะฮะ ก็มันก็เลยไม่ได้งานเยอะเท่าไหร่แต่ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆเราเดินทางสายกลางนะครับ เราไม่เคร่งนะครับนี่ฮะ ฝั่งซ้ายนี่คือเรียบร้อยนะครับใช้คุณหอบเดินลากนะครับฝั่งขวานี่คือยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะ หญ้าก็เตรียมตัวจะพุ่งนะครับ แปลงนี้ผมกะว่า จะตรึงน้ำเข้าอีกสักรอบก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่มีเวลามาเลยเพราะว่า จากนี้ไปก็คงต้องอยู่เวรยาวนะ <laughs> ไม่มีเวลาว่างมานะครับอันนี้คือวันเสาร์อาทิตย์คือวันที่มีค่ามากนะครับ ก็เลยต้องมานะครับ รีบจัดการเนาะเป็นชาวนาวันหยุดครับ ชาวนาวันหยุดไม่ใช่ชาวนามืออาชีพนะครับไม่ใช่ชาวนาฟูลไทม์ ก็ต้องบริหารจัดการเวลานิดนึง นะครับแปลงนี้เดี๋ยวตรึงน้ำเข้าอีกรอบหนึ่งนะฮะประมาณกลางหรือปลายเดือนนะครับถ้ามีเวลาว่างก็จะมา ลากมาใสอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับท่านที่ นะครับ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ ทั้งทางช่องทาง YouTube ชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ หรือทางเพจ Facebook นะครับ ชัดเจนพันธุ์ข้าวเช่นเดียวกัน นะครับสองช่องทางให้ท่านได้ติดตามเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ